สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะคุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกนะคะเราจะมาดูกันที่เรื่องราวของภารกิจคลายทุกข์ให้กับประชาชนนะคะเพื่อเป็นการแก้ปัญหาปากท้องค่ะโดยทางด้านนางรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงความคืบหน้านะคะที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมร่วมกับกระทรวงการคลังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงพลังงานภายใต้กิจกรรมขบวนการรวมมิตรภารกิจคลายทุกข์ให้กับประชาชนโดยมีการคิกออฟเริ่มต้นกิจกรรมอยู่ที่เขตบางกะปิและมีแผนที่ที่จะกระจายไปอีกทั่วกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะรวมไปถึงการขยายผลในพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศด้วยสำหรับกิจกรรมหลักเนี่ยนะคะก็เช่นการฝึกอาชีพเสริมทักษะรายได้โดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมภายใต้นโยบายของนางสาวพิมพัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมการสร้างวินัยการเงินเริ่มออมเปิดบัญชีธนาคารเข้าถึงแหล่งเงินทุนตั้งตนประกอบอาชีพปรึกษาการปรับโครงสร้างหนี้โดยธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นธนาคารที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการคลังโดยนายกฤษดาจีนะวิจารณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีการสนับสนุนนะคะแว่นสายตาสำหรับอ่านหนังสือให้กับผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบางที่เข้าร่วมกิจกรรมโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.กระทรวงพลังงานภายใต้นโยบายของนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและสนับสนุนข้าวสารสำหรับผู้สูงอายุและประชาชนกลุ่มเปราะบางในชุมชนโดยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งมีนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายโดยบรรยากาศในงานก็มีความคึกคักนะคะได้การตอบรับจากประชาชนอย่างดีเยี่ยมกิจกรรมนี้ไม่ได้มีแต่ตัวแทนจากกระทรวงต่างๆเท่านั้นแต่ว่ามีภาคตัวแทนประชาชนอีกมากมายที่มาร่วมกิจกรรมด้วยเช่นบูธของทีมไร้นะคะที่เป็นการรวมตัวของกลุ่มคนรุ่นใหม่ทำกิจกรรมสอบถามความคิดเห็นของประชาชนในหัวข้อคุณอยากเห็นประเทศไทยเป็นแบบไหนโดยผลโพลที่ได้ออกมาก็คือประชาชนต้องการให้ประเทศเดินหน้าแล้วก็พัฒนาในเรื่องของความปลอดภัยในการดำเนินชีวิตทั้งกฎหมายการใช้อาวุธปืนยาเสพติดที่มีผลต่อเยาวชนและเศรษฐกิจความเป็นอยู่คุณภาพชีวิตค่ะ แล้วก็อยากให้เห็นกันนะคะว่ากิจกรรมขบวนการรวมมิตรภารกิจคลายทุกข์ให้ประชาชนนี้เนี่ยเป็นเพียงหนึ่งในตัวอย่างของการร่วมมือกันอย่างเหนียวแน่นของทุกๆกรมกระทรวงหน่วยงานต่างๆของรัฐบาลชุดนี้ที่เน้นย้ำในเรื่องของการหาจุดร่วมแล้วก็สงวนจุดต่างค่ะนั่นก็คืออีกหนึ่งโครงการนะคะหนึ่งนโยบายดีๆที่กระทรวงต่างๆเนี่ยมาจับมือทำงานกันแบบไร้รอยต่อนะคะเพื่อที่จะนำเอาหลายๆหน่วยงานนะคะร่วมกันเดินหน้าทำงานเพื่อประชาชนต่อไปค่ะ เราก็ยังคงอยู่กันที่เรื่องราวของปัญหาปากท้องนะคะคุณผู้ฟังคะโดยนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็เน้นย้ำค่ะว่าประเทศไทยยังอยู่ในช่วงวิกฤตที่จะต้องมีการกระตุ้นนะคะแล้วก็เชื่อว่าพระราชบัญญัติเงินกู้ก็จะผ่านการพิจารณาของสภานะคะแล้วก็มีความหวังว่าโครงการ Digital Wallet เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่จะช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยได้ด้วยค่ะโดยทางด้านนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ให้สัมภาษณ์ถึงโครงการ Digital Wallet ก็คือการแจกเงิน 10,000 บาทเนี่ยนะคะที่สังคมมีคนทั้งเห็นด้วยแล้วก็เห็นต่างแล้วก็สนับสนุนค่ะว่าจะต้องให้ข้อมูลที่ชัดเจนและไม่อยากให้สังคมไทยทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายตรงข้ามหรือพวกเดียวกันนะคะไม่อยากให้มีธงอยากให้รับฟังความคิดเห็นว่ามีข้อดีข้อเสียอะไรนะคะแล้วก็หยิบยกมาพูดกันค่ะกรณีที่นางสาวสิริกัญญาตันสกุลนะคะรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ระบุค่ะว่าโครงการดังกล่าวเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงและอาจจะไม่ผ่านสภาประชาชนไม่มีโอกาสได้รับเงินจริงอันนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าท่านมั่นใจค่ะว่าเสียงของท่านเนี่ยอย่างพรรคร่วมรัฐบาลมี320เสียงแล้วก็เชื่อว่าเสียงของท่านเนี่ยมั่นคงนะคะแล้วก็ได้มีการทำงานเป็นทีมค่ะแล้วก็เชื่อว่าโครงการนี้จะต้องผ่านนะคะเมื่อถามย้ำว่าคนไทยมีโอกาสได้ใช้เงิน 10,000 บาทหรือเปล่านะคะจริงหรือไม่ท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่ามั่นใจเป็นหน้าที่ผู้นำรัฐบาลต้องรับฟังเสียงของประชาชนค่ะโครงการดีเลย์นะคะจากที่ประกาศไว้เพราะว่าทีมงานเนี่ยจะต้องรับฟังความคิดเห็นของทั้งหมดทั้งเรื่องของการออกพระราชบัญญัติกำหนดเกณฑ์คนรวยการจำกัดรายได้ที่พูดคุยแล้วก็ถกเถียงกันด้วยนะคะผู้สื่อข่าวก็ถามอีกค่ะว่าโครงการนี้จะมีอุบัติเหตุที่ทำให้สะดุดหรือไม่นะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ตอบว่ามั่นใจว่านโยบายนี้เป็นนโยบายที่ดีเหมาะสมไม่เกี่ยวกับเรื่องเทคนิคหรือกฎหมายรัฐบาลยืนยันค่ะว่าทำถูกต้องทั้งหมดและคณะกรรมการกฤษฎีกาคงจะให้ข้อคิดเห็นในเชิงที่เป็นบวกแล้วก็สามารถจะทำโครงการนี้ได้นะคะแต่ว่ามีจุดเดียวก็คือมีคำถามว่าตอนนี้เราอยู่ในวิกฤตหรือไม่ได้อยู่ในวิกฤตมีวิกฤตและความจำเป็นที่จะต้องทำหรือไม่ถ้าบอกว่ามีวิกฤตและความจำเป็นก็คือหมายถึงว่าเราจะมี GDP ติดลบนะคะแบบนั้นคงไม่ต้องทำเพราะ GDP ยังไม่ติดลบแต่ 9-10 ปีที่ผ่านมา GDP เนี่ยแค่ 1.9% ต่อปีเราไม่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจแต่ประเทศอื่นๆโตกว่าเรา2เท่า คู่แข่งของทั้งประเทศเวียดนามมาเลเซีย อินโดนีเซีย แล้วก็ฟิลิปปินส์นะคะ มีการเติบโต สมัยก่อนอาจจะอยู่ในโลกของเราคนเดียว แต่ปัจจุบันค่ะอยู่ในโลกของการแข่งขัน ถ้าไม่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจ วันหนึ่งอาจจะไม่มีใครอยากมาลงทุนที่ประเทศไทยนะคะ รัฐบาลเชื่อว่าเราอยู่ในวิกฤตที่ต้องการการกระตุ้น แม้คนอื่นจะบอกว่าไม่จำเป็น ไม่ต้องใช้เงินขนาดนี้นะคะถ้าจะกระตุ้นเนี่ยก็กระตุ้นแต่คนที่มีรายได้ต่ำจริงๆก็พอ หากเถียงกันไปอย่างนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีก็มองว่ามันจะไม่จบไม่สิ้นนะคะ โดยผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ถามต่อนะคะว่า voter พรรคเพื่อไทยบางส่วนเนี่ยรู้สึกผิดหวังที่ไม่เข้าเกณฑ์ได้รับเงินเนื่องจากมีเงินเก็บเกิน 500,000 บาท ทั้งที่เกิดจากวินัยการออมและมีรายรับไม่เกิน 70,000 บาท นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเข้าใจและเห็นใจแต่ว่าจะต้องรับฟังทุกภาคส่วนทั้งสภาการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ รวมถึงธนาคารแห่งประเทศไทย มีความเห็นชัดเจนนะคะ ไม่ได้แจกคนรวย และก็มีการสอบถามถึงกำหนดเกณฑ์คนรวยนะคะ โดยจะต้องกำหนดตัวเลขให้ชัด เมื่อถึงจุดหนึ่ง โดยคนที่มีรายได้เกิน 70,000 บาท และเงินเก็บเกิน 500,000 บาท รัฐบาลได้ออกโครงการคืนภาษี หากมีการใช้จ่ายตามเกณฑ์จะได้เงินคืนประมาณ 10,000 บาท เทียบเท่ากับเงินในโครงการ Digital Wallet ที่ทีมงานเนี่ยคิดมาแล้ว รวมถึงโครงการระยะยาวในกองทุนส่งเสริมการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรมใหม่ เป้าหมายก็คือรถ EV ไมโครชิปนะคะจำนวน 100,000 ล้านบาท ที่เริ่มใช้ในเดือนมิถุนายน 2567 ที่จะต้องทำเร่งด่วน ส่วนกรณีที่ประชาชนมีข้อสงสัยค่ะว่าเงินฝาก 500,000 บาท รวมไปถึงสลากออมสิน หุ้นกู้ กองทุนรวม และเงินเกษียณรวมด้วยหรือไม่นะคะนายกก็บอกว่านับเฉพาะเงินฝากอย่างเดียวค่ะ ไม่นับกองทุนรวม เพราะว่าตรวจสอบไม่ได้ ส่วนเงินเกษียณถ้าไปในบัญชีก็นับรวมไปด้วยนะคะ แล้วก็เงินสดที่เก็บอยู่ที่บ้านเนี่ยไม่นับ โดยเริ่มตรวจสอบว่ามีเงินในบัญชีตั้งแต่เดือนกันยายน 2566 ทั้งนี้เมื่อรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เติมเงินในแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจก็พบว่า 15% ไม่มีการใช้จ่าย เพราะคนเนี่ยไม่ได้ใช้นะฮะ โดยผู้สื่อข่าวก็ถามต่อค่ะว่าประชาชนไม่มั่นใจนะคะว่ารัฐบาลจะมีเงินพอที่จะนำมาใช้ในโครงการ Digital Wallet นี้ ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยประชาชนเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยหาเงินได้ใช้เป็น นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าผมเป็นนายกที่มาจากพรรคอะไร พรรคเพื่อไทย สื่อก็บอกว่าหาเงินได้ใช้เงินเป็น ผมก็มั่นใจว่าผมหาเงินได้ใช้เงินเป็นนะคะส่วนเรื่องของการออกมาเป็นพระราชบัญญัติเงินกู้เนี่ยทางผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเองเนี่ยก็ได้บอกท่านนายกรัฐมนตรีนะคะว่าให้กู้ดีกว่า ตอนนี้จาก 61% เป็น 14% เพราะว่าเพดานเงินกู้อยู่ที่ 70% นะคะก็ให้กู้ได้เลยถ้านำมาใส่โครงการบวกกับโครงการอื่นๆและหากยกระดับ GDP ขึ้นสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP ก็จะลดลงตามแม้หนี้เพิ่มแต่หากมี GDP มากกว่านะคะนี่ก็จะลดลงนะคะนี่ก็เป็นในเรื่องราวของเศรษฐกิจนะคะที่ทางผู้นำประเทศเนี่ยก็จะได้มาคิดวิเคราะห์นะคะแล้วก็ต่อยอดต่อไปว่าจะสมควรนะคะที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องราวของ Digital Wallet เนี่ยอย่างไรแล้วก็มีแนวทางอย่างไรต่อไปนะคะจบเรื่องราวของเศรษฐกิจกันไปแล้วคุณผู้ฟังคะเรื่องราวสุดท้ายในวันนี้นะคะเรามาดูกันที่เรื่องราวของสุขภาพกันบ้างดีกว่าค่ะตอนนี้กรมอนามัยนะคะก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่ามีความเป็นห่วงประชาชนค่ะเลยจะได้มีการเปิดศูนย์ป้องกันฝุ่นค่ะพร้อมกับแสดงความมั่นใจนะคะที่จะต้องรับมือในการประสานป้องกันถึงผลกระทบต่อสุขภาพค่ะโดยทางด้านนางสาวเกณิกาอุ่นจิตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็กล่าวว่ารัฐบาลและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการติดตามสถานการณ์ปริมาณฝุ่นละอองอย่างต่อเนื่องพบว่าค่าฝุ่นละออง PM 2.5 เนี่ยนะคะตอนนี้เกินมาตรฐานซึ่งค่ามาตรฐานอยู่ที่ 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรในหลายพื้นที่รวมถึงกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะคะโดยเฉพาะกลุ่มเด็กเล็กผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวได้และคาดการณ์ว่าปริมาณ PM 2.5 บริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะยังมีแนวโน้มอยู่ในระดับที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพต่อเนื่องไปอีกสักระยะค่ะจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะทางกรมอนามัยและก็กระทรวงสาธารณสุขก็มีความห่วงใยและใส่ใจประชาชนพร้อมกับเปิดศูนย์เฝ้าระวังและประสานงานด้านการป้องกันและผลกระทบต่อสุขภาพกรณีหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับประชาชนพร้อมกับแนะนำนะคะกลุ่มเสี่ยงให้ดูแลสุขภาพเป็นพิเศษทั้งนี้ได้มีการซักซ้อมและก็พร้อมที่จะปฏิบัติการในระดับพื้นที่ทั้งส่วนกลางและก็ภูมิภาคโดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางที่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะโดยศูนย์ป้องกันฝุ่นละอองแต่ละพื้นที่ค่ะก็จะได้มีการเร่งเฝ้าระวังสถานการณ์สื่อสารสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงให้ทราบถึงสถานการณ์และการปฏิบัติตนในการป้องกันตนเองโดยเฉพาะในสถานที่สำคัญนะคะที่มีกลุ่มเสี่ยงได้แก่โรงเรียนศูนย์เด็กเล็กสถานที่ดูแลผู้สูงอายุพร้อมทั้งเตรียมยกระดับการปฏิบัติการตามความรุนแรงของสถานการณ์ในแต่ละวันภายใต้มาตรการด้านการแพทย์และก็สาธารณสุขด้วยค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กองทัพไทย เปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี 2567 คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 ถึง 2549 เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 22-29 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2538 ถึง 2545 ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ เป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ ไม่พิการทุพพลภาพ หรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร ตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช 2497 สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ตั้งแต่บัดนี้ถึง 28 มกราคม 2567 หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน